สวัสดีครับตอนนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับหัวข้อที่2ใน t o t a b l e นะครับอันนี้ผมได้ทำการวาดตารางไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เรามี Input อยู่3ตัวนะครับทำให้ Next State ของเรามีทั้งหมด8 Condition นะครับแล้วเราก็มี Pre State เราจะมีะเลขฐาน2อ,อยู่ทั้งหมด5เลขนะครับเนื่องจากเรามี State ถึง State 19นะครับทำให้ เลขฐานสองของเราต้องมีถึง5เลขนะครับและข้างหน้าสุดนี่คือเป็นสเตทในเลขฐาน10นะครับเดซินะครับและช่องหลังสุดก็คือช่องของเอาพุทธ t เทคนะครับโอเคเพราะหลังจากนี้ผมจะมาเริ่มไล่สเต e กันเลยจากในตารางในสเตทไดอะแกรมนะครับผมจะลงใส่ตารางนะครับ เพื่อความง่ายนะผมขออนุญาตเขียนเป็นสีเขียวนะครับโอเคครับในสเตทที่0นะครับถ้า c ีเราเป็น0นะครับแล้วก็โดนแคร์โดนแคร์นะครับเราก็จะไปที่สเตทที่1นะครับเพราะฉะนั้นในคอลดิชันที่เป็น0 c นย์เป็น0ทั้งหมดนะครับเราจะไปสเตทที่1นะครับเราก็จะเขียนเลยว่า0 0 0 0 1นะ์ศูนย์ศูนย์หงนะแบบนี้ นี่คือสเตตที่หนึ่งนะครับต่อไปนะครับเอ่อสเตตที่0ูนนะครับเราถ้าสมมุติว่าคอดิชันซีเอของเรานะครับมี1นะครับก็1ดึ่นแคดโดนแค์นะครับก็จะวนอยู่ที่สเตตตัวเองนะครับคือสเต e ที่0ูนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนเป็น0 0 0 0, 0นะครับ และเ u t p u t Y ของเราก็จะเป็น0ูนะครับอ่านี่นะครับนี่คือสเ e ทเมนที่0นะครับผมจะไล่ไปอย่างนี้ทุกสเตทเลย <c oughs> ขออภัยครับต่อไปครับในสเ e ทเมนที่1นะครับถ้าสมมุติว่าเอ่อ c s ของเรายังเป็น0นะครับเราก็จะรันอยู่เราก็จะยังอยู่ที่ส t ตทเมนที่1เหมือนเดิมครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนเลยครับ และในสเตทเมนที่1นะครับถ้าสมมุติว่า c ีเราเป็น1เมื่อไหร่เราจะไปที่สเตทเมนที่2นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ครับ c ี CH ของเราเป็นอขออภัยนะครับผมเขียนเกินมา1ตัวโอเคครับเพราะฉะนั้นเราจะไปสเตทเมนที่2 2กันนะครับคือ0 0 0 1 0นะครับ แบบนี้นะครับและเอาพุทของเราก็จะเป็น0ูนนะครับอันนี้คือสเตทเมนที่1นะครับต่อไปนะครับตอนนี้เราจะมาสเตทเมนที่2นะครับในสเตทเมนที่2นะครับผมวาดไว้ว่าถ้าสมมุติว่า c ีอจังเป็น0ูนย์ะครับให้กลับไปที่สเตทเมนที่1นะครับเพราะฉะนั้นเราจะกลับไปที่สเตทเมนที่1นะครับ โอเคนะครับหลังจากนั้นในสเต็ปเป็นที่2นะครับถ้าสมมุติว่าเราเราได้เอ่ซีเคที่0เมื่อไหร่นะครับ c ีเป็น1และวอ c k เป็น0นะครับเราจะไปที่สเต็ปเป็นที่3นะครับงั้นผมก็จะเขียนเลยครับแต่ว่า ถ้าสมมุติว่า S C K ของผมยังเป็นศูนยะครับเอ้ยยังเป็นหนะครับผมก็จะให้มันอยู่ที่สเตทเมนที่2เหมือนเดิมครับประมาณนี้ครับต่อไปในสเตทเมนที่3นะครับถ้าสมมุติว่า C S ของเราเป็นศูนะครับให้ผม,ผมจะให้มันกลับไปที่สเตทเมนที่1นึ่งนะเพราะฉะนั้นผมจะเขียน ให้มันกลับไปที่สเต็ปเปนที่1นะครับอพอไพยครับและในสเต็ปเป็นที่3นะครับถ้าถ้าสมมุติว่า sck ของเรายังอ่านไม่ได้เป็น1นะครับผมก็จะให้วนอยู่ที่เดิมคือสเต็ปเป็นที่ะครนะ และตอนนี้นะครับเราจะมาอ่าน id กันลนละครับ mosi ของเรานะฮะในสเต m e n t ที่3คือตัวแรกที่เราอยากได้คือเลข1นะครับเพราะฉะนั้นตามนั้นเลยครับคือ1 1 0นะครับผมก็จะให้มันมันเป็นเลขที่ผมไม่อยากได้นะผมจะให้มันกลับไปที่อ่าสเตทเมที่0ูนครับแบบนี้นะครับแต่ id ที่ผมอยากได้นะผมจะให้กลายไปเป็นสเต m e n t ที่1นะครับคือ ศูนย์ศูนย์ศูนหนึ่งศูนศนย์หนึ่งศนศโอเคครับประมาณนี้ค่ะและเอาพุ่นของเราก็เป็นศูนย์เหมือนเดิมในสเตทที่สี่นะครับผมก็เหมือนเดิมครับสตัวแรกจะเหมือนเดิมเลยถ้า c ีเป็นศูนย์เราก็จะกลับไปที่หนึ่งนะ แบบนี้นะครับและในสเต็เปน,นี้นะครับถ้า C เป็น1 s ึ่ K เป็น0นะฮะผมจะให้มันไปที่สเตทที่5นะครับคือ101นะแต่ถ้ามันไม่ใช่นะก็อยู่ที่เดิมนะครับก็เป็น0 1 1 0 0นะฮะที่เดิมเลย เอาพุก็ยังเป็นศูนย์เหมือนเดิมต่อไปครับเราจะไปที่ s t a ต e ที่5กันนะครับใน s t a ต e ที่5นะครับถ้า c ีก็สีช่องแรกเหมือนเดิมนะครับก็ถ้าเป็นเเป็นศูนย์ก็จะกลับไปที่สเตจหนึ่งนะและถ้ามันถ้ามันแบบว่ายังไม่เจอ ถ้าสมมุติ c f เป็น f 1แล้วแต่ว่ายังไม่เจอ s k ที่เป็นเอ่อหนึ่งนะครับก็จะให้วนอยู่ที่สเต e เดิมครับคือสเต e ที่5นะก็ศูนย์และถ้ามันเจอแล้วนะครับก็จะอ่าน i d นะ i d ที่เราต้องการคือเลขศูนย์นะก็ถ้ามันก็ให้ไปถ้ามันใช่ก็ให้ไปที่สเตทที่6นะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็วนที่เดิมครับออถ้าไม่ใช่ก็ให้มันกลับไปที่เอ่อสเตตศูนะครับขออภัยครับเอาพุทธก็สุด <c oughs> โอเคครับต่อไปครับเราจะไปที่ส t ตต e มนที่เอ่อหกันนะครับในสเ t ต,ตที่6นะครับถ้าสีช่องแรกเหมือนเดิมเลยครับขออนุญาตเขียนเร็วๆเ,เลยนะครับ ็ไม่เป็นการเสียเวลาโอเคครับเรามาตรงนี้กันดีกว่าในสเตจที่6นะครับเราจะหา c a ที่เป็น1แล้วก็ s c k ที่เป็น0นะครับแล้วก็จะไปให้ไปที่สเตจเมนที่7นะครับคือ001111ครับ แต่ถ้ายังเป็น S K ยเป็นหนึ่งนะก็วนที่เดิมครับก็เป็น0ูนย์เอาพุดสุรประมาณนี้นะฮะหลังจากนั้นนะครับเราก็จะไปสเตจที่7กันเลยนะครับในสเตจที่7จ็ดอะสีช่องแรกเหมือนเดิมครับผมขออนุญาตเขียนไวๆครับ และในคอนดิชั่นที่1เอ่อเเป็น1นะแต่ว่า s k k เป็น0นะครับก็จะวนอยู่ที่เดิมนะแต่ถ้า SCK เป็น1เมื่อไหร่นรนะก็จะเริ่มอ่าน ID นะ ID ที่เราอยากได้ในครั้งนี้คือ,อ110นะเพราะฉะนั้นก็จะไปสเตทที่8คือ0 1 0 0 0นะฮะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็จะไปที่สเตตสูนะประมาณนี้ output ก็เป็น0นะต่อมานะครับเราจะไปที่สเตตเมนที่8กันนะครับในสเตตเมนที่8นะครับก็สีช่องแรกเหมือนเดิมเลยครับก็ไปสเตตที่1 จากนั้นนะครับใน c ีที่เป็น1นะครับแล้ว s อสที่เป็น0ูนะครับก็จะไปที่สเตทเมนที่9นะครับก็คือ0 1 0ย์แบบนี้นะครับแต่ถ้าไม่ใช่ครับก็จะวนอยู่ที่สเตทเมนที่8ปดเนี่ยก็0 1 0ย์หนูนเอาพูดเป็น0ูนะครับ ประมาณนี้คนระับต่อไปเราจะไปกันที่สเตเตเมนที่เก้านะ,นนะะาครับในสเตเตเมนที่เก้านะครับเราจะหาไอเดียครับ4สี่ช่องแรกเหมือนเดิมเลยครับขออนุญาตเขียนไว,ไว้นะครับ เอ่อในค ondition ที่เป็นเอ่อ S K เอซีเป็น1แต่ว่า S K เป็นศูนะครับก็จะให้วนอยู่ที่เดิมนะครับให้มันวนอยู่ที่เดิมแต่ถ้ามันและถ้ามันเป็น S K เป็น1เนเมื่อไหร่มันจะเริ่มขาดอ่านค่า M O S I นะครับแล้วเลขที่เราอยากได้ในรอบนี้คือเป็น111นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเป็น1นึก็จะให้กลับไปที่สเตจศูนย์นะฮะแล้วถ้าเป็น 11, 1นึ่งหนึ่งเมื่อไหร่ก็จะให้ไปที่สเตจที่10นะครับคือ0ูนย์หนึ่งศูนย์แบบนี้นะครับและอพัพพลก็ยังเป็นศูนย์เหมือนเดิม <c oughs> ต่อไปนะครับเราจะไปที่สเตทเมนที่10กัน,นครับในสเตทเมนที่10นะครับก็สีช่องแรกเหมือนเดิมนะครับถ้าเสีเป็นศูนย์นะครับก็ขอไปเร็วๆคือมันจะกลับไปที่สเตจที่1นะ่งับ อันจากนั้นนะครับถ้าสมมุติว่า CS เป็น1นะแล้ว SCK เป็น0นะมันจะไปที่สเต็ปเป็นที่11นะครับก็จะเป็น0 1 1 0 1 0, 1, 0 1, 1 1แต่ถ้าไม่ใช่นะครับก็จะวนอยู่ที่เดิมครับ1 0 1 0 0 1 0 1 0และเอาพุตก็ยังเป็น0เหมือนเดิมครับ ต่อไปนะครับเราจะไปที่สเตทเมนที่สิบอ็ดกันนะครับในสเตทเมนที่สินะครับเราจะมาหาเ,เลขตัวถัดไปของเรานะครับก็สีช่องแรกของเราก็ยังเหมือนเดิมนะครับหลังจากนั้นนะครับถ้าสมมุติว่า เราอ่านค่า s s เป็น1แล้วนะครับแต่ว่า s k ของเรายังเป็นศูนะครับคือเราก็จะยังวนอยู่ใน statement ที่11เครับเหมือนเดิมเลยคือจนกว่าเราจะอ่าน s c k ได้เป็น1นะครับถ้าเราอ่านได้แล้วครับแต่ว่าเลขที่เราอยากได้เป็น1นะครับเพราะฉะนั้น11 0ก็จะกลับไปที่เลข statement ที่0นะส่วน11 1, 1, 1ก็จะไปที่ statement ที่12นะครับ statement ที่12คือ 01100ครับเอาพุทก็ยังเป็น0เหมือนเดิมครับเพราะว่าต่อไปในสเตมเมนที่12ครับ4ช่องแรกขออนุญาตไปแบบไวๆเลยคือ0 0 0 1 0 0 0 0 1 0 0 0 0 1 0 0 0 0 0 1ประมาณนี้ครับแล้วถ้าในสเตมเมนที่12นะครับถ้าสมมุติว่าเราอ่านสี C เป็น1ได้เมื่อไหร่แล้วก s อสเเป็นศูนย์นะครับเราจะไปที่สเตทเมนที่13กันนะครับคือ0,1101,0,1101แต่ถ้าไม่ใช่เราจะวนที่เดิมครับ0 1 1 0 0 0 1 1 0 0เอาู่่งเอาพกยังเป็นศูนย์เหมือนเช่นเดิม <c oughs> ขออภัยครับต่อไปนะครับในสเตทเมนที่13นะครับคือสีตัวแรกก็ยังคงเหมือนเดิมตามไดอะแกรมเลยครับ คือ0 0 0 0 1ประมาณนี้นะครับแล้วก็ในตอนที่เราอ่าน C S F เป็น1นะครับแต่ว่า S K ยังเป็น0นะครับให้มันวนอยู่ที่เดิมนะครับ และถ้าสมมติ c F เป็น1เมื่อไหร่และ S K ก็ยังเป็น S K ก็เป็น1แล้วครับเราจะเริ่มอ่าน M O S I กันนะและรอบนี้นะ M O S อ่อ I D ที่เราอยากได้คือ0นะเพราะฉะนั้นถ้าเป็น110่เมื่อไหร่เราจะไปที่ s t a t e 14กันนะครับแต่ถ้าไม่ใช่เราก็จะไปที่ s t a t e 0ครับเอาผลเป็น0ครับผมต่อไปเราจะไปกันที่ state 14นะครับ สีช่องแรกก็ยังคงเหมือนเดิมนะฮะแล้วมาที่ตอนที่เราอ่าน Cs ได้เป็น1นะและ SCK เป็น0นะครับ เราก็จะไปที่สเตทเมนที่15กันนะครับแต่ถ้าไม่ใช่นะเราก็จะวนอยู่ที่สเตทเมนที่อ่สิบสี่นะคือในสเตทเมนที่15นะครับ เราจะเริ่มหา ID กันอีกรอบนะแต่ว่าสีตัวแรกก็ยังคงเหมือนเดิมแล้วถ้าสมมุติว่าเราอ่าน cf เป็น1แล้วแต่ว่า sk เป็นสูนย์นะให้มันวนอยู่ที่เดิมซานะับ แต่ถ้าแต่ถ้าอ่านได้เป็น S K เป็น1ด้วยนะครให้เราไปดู ID นะครับแล้วรอบนี้ที่เราอยากได้คือ 1, 1นะึนึ่งับะเพราะฉะนั้นถ้าเป็น1นึเราจะไปสเต e ที่16กันนะแต่ถ้าไม่ก็ให้กลับไปที่0เอาพุทยังเป็น0ูน s t ในสเตที่เอสิะนะครับในคอลดิชันที่เป็น ศนย xx เอ้ศูนนอนนนนะรเราจะไปที่สเตทที่18นะครับตามแดกแล้วก็จะไปที่1 0ึ่งนะครับ<จะ>แบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็น1แล้วก็ดอนแค์ดอนแครเนจะไปที่อ๋อสเตทที่17นะครับคือ1 0ึ่ง และเอาพูดในสเต e นี้นะครับจะเป็น1แล้วนะครับเพราะว่าเราเช็คเ,เราเช็ค ID ของเราครบแล้วนะครับต่อไปนในสเตทที่17นะครับถ้าสมมุติว่าเป็นศูนย์รนแค่รอนแค่เราจะไปที่สเตทที่19บเก้ากันนะ แต่ถ้าเป็น1ดึ่นแคร์ดอนแคร์นะครับเราจะไปที่สเตทที่16กันนะครับเอาพืดก็ยังเป็นศูนย์นะในสเตจที่18นะครับ ถ้าเราเป็นศูนย์นแคร์โอนแคร์เราจะไปสเตตสิบเก้ากันนะครับตามไดอะแกรมเลยครับเพื่อวาดสแควร์เวฟนะครับตรงแถวนี้แต่ถ้าไม่เออแต่ถ้าเป็นหนึ่ง S 1นึ่งโดนแคดโดนแคดเราจะกลับไปที่ state okay. ท uh, ี 2> like. 2> like ah ่2นะครับคือ0 0น0นะครับก็เป็นเอาพวกก็ยังเป็นศูนย์นะส่วนมาที่สเต e ที่19 State สเตสุดท้ายของเรานะครับคือถ้าเป็นศูนย์โดนแคดโดนแคดจะไปที่สเตทมินที่18นะครนะคือ 10.0.10 100. แต่ถ้าไม่ใช่อะแต่ถ้าเป็นเสียเป็น1น่ะโดนแคร์โดนแคร์ก็จะกลับไปที่2เหมือนกับ19เลยเอาฟุตตรงนี้จะเป็นหนึ่งและ นี่คือตาราง two table ของผมจาก s t e d i a g r a กที่ผมวาดมานะครับนี่คือคู่กันเลยครับสำหรับหัวข้อนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผมจะมาะแก้ไขหัวข้อที่2นะครับที่อาจารย์บอกแก้ไขนะครับคือผมขอภพยาย,ยางสูงครับที่ผมใช้เป็นคำว่า pre s t a t e นะครับที่มันแปลว่า สเตถัดไปนะครับแต่ว่าเนื้อความจริงๆที่ผมอยากจะสื่อนะครับคือ present state นะครับแต่บบนี้นะครับที่แปลว่า State ปัจจุบันของมันนะครับผมโอเคครับสำหรับการแก้ไขหัวข้อที่2นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ